พวกเราทีมอากาศยานไร้คนขับนำทางอัตโนมัติเพื่อการท่องเที่ยว โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี เราเริ่มกันเลยดีกว่า
เราเคยไปสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์กันไหมครับ จะเห็นว่าสถานที่หลาย ๆ แห่งขาดเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลตามจุดต่าง ๆ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่ป้ายข้อความแนะนำสถานที่ ทำให้ขาดแรงดึงดูดกับนักท่องเที่ยวครับ
นอกจากนี้ยังไม่รองรับการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและภาษา ทำให้ผู้จัดทำมีแนวคิดที่จะสร้างนวัตกรรมอากาศยานไร้คนขับนำทางอัตโนมัติเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และมีฟังก์ชันในการทำงานดังนี้ครับ
อากาศยานของเรานะครับ สามารถบรรยายได้หลากหลายภาษา เช่น ภาษาไทย อังกฤษ เยอรมัน และจีน มีระบบนำทางนักท่องเที่ยวด้วย GPS อุปกรณ์แชร์ Wi-Fi ให้เชื่อมต่อกับ Local Website ครับ
ระบบการถ่ายทอดสดภาพมุมสูงจากบอร์ด Raspberry Pi จะทำการรับภาพจากกล้อง และถ่ายทอดภาพจากอากาศยานไร้คนขับลงบน local website ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ที่ติดตั้งไว้สามารถรับชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบของภาพมุมสูงได้ครับ
นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมเว็บไซต์เพื่อสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ที่จัดทำขึ้นเฉพาะได้ครับ หลักการการบินของอากาศยานไร้คนขับนำทางอัตโนมัติ โดยใช้ Pixhawk ในการควบคุมการบินและการทรงตัว ซึ่งรับข้อมูลการบินด้วย Telemetry มาจากโปรแกรม Mission Planner ทำงานร่วมกับอินเทอร์เน็ตและ GPS
อากาศยานไร้คนขับจะบรรยายเสียงด้วยระบบเซ็นเซอร์ผ่านการใช้บอร์ด Raspberry Pi ตรวจจับความสูงและทำงานอัตโนมัติเมื่อมีความสูงน้อยกว่า 10 เซนติเมตร
อากาศยานจะบินนำทางนักท่องเที่ยวจากจุดเริ่มต้นไปตามเส้นทาง เมื่อถึงจุดลงจอดตามพิกัดที่กำหนด ระบบบรรยายเสียงจะทำงานอัตโนมัติให้ข้อมูล ณ จุดนั้นๆ ด้วยภาษาไทย อังกฤษ เยอรมัน หรือภาษาจีน ตามที่ตั้งค่าไว้ ตามกลุ่มเป้าหมายของนักท่องเที่ยวครับ
ขณะที่อากาศยานกำลังขึ้นบินและลงจอด จะมีการแจ้งเตือนเป็นเสียงและคำพูด เพื่อให้นักท่องเที่ยวอยู่ห่างจากตัวอากาศยานในระยะที่ปลอดภัย นอกจากนั้นเรายังมีฟังก์ชันในการถ่ายทอดสดภาพมุมสูงจากอากาศยาน เราได้ทำการทดลองเพื่อหาความคลาดเคลื่อนของพิกัดการลงจอดของอากาศยาน โดยศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วลมและระยะความคลาดเคลื่อนในการเคลื่อนที่แบบอิสระ สามารถสรุปได้ว่าระยะความคลาดเคลื่อนแปรผันตามความเร็วลม และค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.66 เมตร ที่ความเร็วลมไม่เกิน 1.78 เมตร ถึง 2.88 เมตรต่อวินาที
และศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพิกัดเริ่มต้นกับพิกัดลงจอดในการเคลื่อนที่แบบ Waypoint สามารถสรุปได้ว่าระยะความคลาดเคลื่อนแปรผันตามความเร็วลม และค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.63 เมตร ที่ความเร็วลมไม่เกิน 1.13 ถึง 2.77 เมตรต่อวินาทีครับ
จากการทดลองและการทดสอบเราได้พัฒนาอากาศยานไร้คนขับนำทางอัตโนมัติเพื่อการท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพ สามารถนำทางนักท่องเที่ยวและลงจอดตามพิกัดที่กำหนดได้อย่างแม่นยำภายในรัศมี 1 เมตร และสามารถให้ข้อมูลการบรรยายด้วยเสียงอัตโนมัติ โดยการใช้อินฟราเรดเลเซอร์มาตรวจจับระยะขณะลงจอดแทนระบบเดิม
รวมทั้งฟังก์ชันการถ่ายทอดสดภาพมุมสูงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้อากาศยานไร้คนขับเป็นนวัตกรรมที่สามารถทำให้การท่องเที่ยวดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้เราหวังว่าอากาศยานจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเปิดมิติการท่องเที่ยวของไทยวิถีใหม่ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แก้ปัญหาการขาดบุคลากรและการให้ข้อมูลนำเที่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผ่านอากาศยานประหนึ่งเป็นไกด์นำทางและเพิ่มสีสันในการท่องเที่ยว ขอบคุณครับ